หลกถั่วดิน
ขนาดทางใต้ข่อยก็ได้ขุด ขนาด
โอ้ โอ้ย หนามคาส้ง
ติดหนามได้
ขาบ่ยาว โอ้ย ผัวข่อยไม่ได้คุณครูแล้วนี่ ผัวข่อยมันปลูกร่องนี่
ปลูกร่องก็แม่นแต่เขาบ่ปลูกคู่
เอ้า
เป็นนี่จะว่าปลูกร่อง
ผู้เพิ่น อย่าเว้าเพิ่นในถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> ดากจังกันเงย
มีแต่หนาม บ่ได้ใส่ถุงมือ
อันมันหนูกิน หนูนะเจ้าหั่นหนู
ก็
เออ มันเหลือหนูแหละมันจังได้ มันหนูโพด
ผู้ตรวจงาน มือขัดหลังอยู่
มันจะบ่แม่นหนู
ตัวใดหนูบ่กินหาใครแน่
โอ้ มันเป็นขุดเอาแบบนี้
เฮ็ดอะไรก็สุดตดใส่เดียวเด้ ดึงแฮง
อ๋อ ครั้งแรกในชีวิตที่นี่
ขึ้นเนาะ
โอ้ จนดังอื้อ
ลงทุนขนาด
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเด้อ นี่เด้อ ว่าแต่เกิดแต่คาน
คนสบายเนาะ คนเกิดมาสบายเนาะ
ก็เพิ่นก็บอกอยู่เด้ อยากทุกข์ก็เฮ็ดเอา
หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามา
สบายก็เฮ็ดเอา
เอ้ย
มาเด้อ มาหลกถั่วดินเด้อค่ะเด้อ ครั้งแรกในชีวิตเด้อค่ะเด้อ
โอ้ ยายอันปลื้มไปหลกถั่วดินทางใดเพราะว่า
มาแต่เก็บดอกกระเจียวเด้ ก็ว่าจังซี่แหละ ดอกกระเจียวก็ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้ว
มันหลกยากค่ะ
โอ้ นี่ โย ส้งเปื้อนบ่ได้ให้นั่งรถเมือนำเด้อ
เอา เขาบ่ได้อัน เขาบ่ได้อันเมือนำเจ้าเด้อกับเพิ่น
โอ้ แม่นเนาะ เขานอนพี้
อ๋อ ค่ะ ขนาดนี้กว่านี้
เอามาสายมือแล้ว
เนาะ มันเต็ม
กายหมื่นแล้วนี่
ได้จักโลแล้ว
บ่มีตาชั่ง
ปอ มา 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 เป้านี่ นี่คือเต็มนี่เนาะ
คันหนูบ่กินหันกันก็คักอยู่ ถือได้อันใด
ก็ยังว่าอยู่ได้เต็มจะออตอน
เบิ่งนี่เพิ่นขวัดเอานำได้ยาย
ฮะ เอาคือบ่ได้ขวัดจ้ะ
มันขาดเลยซะ
เออ แม่นอะไรที่เพิ่นไผเพิ่นกด
พูดนะ
เดี๋ยวเพิ่นย่านอ่านเฮาเมือเพิ่นก็มาขวัดเอา จะเบิ่งเด้ อันเก็บเอาอันนี้ อันถ้ามันขาด
ควัน
โอ้ย ขายก็สิได้หลายหมื่นอยู่ดอก หลายหมื่นบางคน โอ้ย บ่ว่าเงินดอก
มันก็ยังหลายอยู่
อันที่ว่าหลายหมื่นนะ หมากถั่วดินแล้ววะ
เออ
บ่แม่นว่าเงิน
บ่หลี
<laughs> ตาย
เก็บอัน เก็บดอกกระเจียวมาแล้วว่าสิเลย ดอกกระเจียวก็ขายเอาแล้ว บัดนี้หมากถั่วดินบัดนี้ มื้อนี้
มื้อนี้คือไปหลายอย่าง เออ มื้อนี้ไปเที่ยวเลยเนาะ
เออ แนวมาทงเพชรหมากหุ่งก็หวยห้าเพียงในแบก อ้าว ลงให้แม่ใหญ่ตีพู้นแหละ แม่ใหญ่ตีเลย
ของผู้เจ้าผู้บ่ได้ลก
เออ ไปไปไป
ไป เอานั่นแหละ ไปเด็ดไปไป
เอาไหม เอาไหม เอานี่ยิ้ม
คือเอาอันนี้
นี่บ้านนี้สิ เนาะมี เนาะอันนั้นนี่
เนาะมีว่าซั่น มีอยู่เฮือนผู้
เนาะเดี๋ยวก่อน เอ้ย บ้านไหนก่อนนะ น้องอะไรเนาะ ลืมชื่อเลย
น้ำขา
น้ำขาเหรอ น้ำชาลูก
น้ำขา ไปแล้ว หิ้ว หิ้ว
สงสัยจะเป็นน้ำชา กาแฟ
น้ำขยุด
น้ำขยุด
น้ำใส่แล้วเลยไหม เด็ก แบกเอาก็ได้ ไป เพิ่นบ่ได้ให้นะ
เราแบกได้
คนแข็งแล้วเขาก็มีแรงอีก
โอ้ สู่เฮ็ดปานนั้นทอดหลายคนอยู่
เออ
แข็งบ่แข็ง
ปอ
คนแบกหญ้ามือละรถไถก็สิเบิ่งกันเข่งอันนี้
เจ้าบ่เอาเข่งข่อยมาแบกเหรอ
ตายหั่น เออ ตะอ่อนตาย
เอาเข่งข่อยมาแบกเป็นเพียง มันมีแต่ควายหนูเนาะ
ควายหนู มาสิได้เนาะ
เป่งมีอยู่ พูนนะ
งามเบิดของเพิ่นน่ะ
เว้าแล้วแฮง เว้าไปแฮงคุย
คุยใส่จมูก อันน้ำบอกก่อน
บอกล่าเนี่ยไปฮอดหั่น เขาเจ้าบ่ได้ปลูกแบบนี้ว่าสิเลย
เจ้าเห็นแล้วคูหั่น
คักแท้ๆ
เจ้าเบิ่งคูเขาอยู่
ไปถ่ายแล้วเหอะ ลาวเบิ่งนะหั่น ไปถ่ายเหอะ พ่อลุงเบิ่งในคูพอดี
บ่ดัก มัน
เฮ็ดแนวนี้ อันนี้เพิ่นตากเทียม
แม่เพิ่นสิปลูกให้นี่
เฮ็ดอะไร เฮ็ดบักกุดินแหละ
ตากเฮ็ดแนวอันนี้ บ่อนพ่อขั่วแล้วเด้นี่สิ
ไปเฮ็ดแนวแล้วนี่
เอาไปขั่วนี่
เพิ่นน่ะที่ผู้ว่านเนี่ยเพิ่นเอาตากไว้เฮ็ดแนว โอ้ เออ เอาเสียมแม่บกมาหยังหั่นนี่
ติดบ้าน
กูเอาไปซักไว้อยู่แม่บกจบเสียมือแม่บกกับพุด
ฮะ ขึ้นทางไหนบัดนี้ ลงทางหนึ่ง มาขึ้นทางหนึ่ง
เอากระสอบขนาดมันใส่เบิ่งมันพอมือบ่
น้ำแข็งก็กินฟรีเลยนี่ น้ำแข็งฟรีมีเลยนี่
เออ หมดแล้ว กับคนทุกข์เลย
นี่ก็จะอ่อนในช่วงลบนี่แหละ ปืนมันตีไปนี่ไปจะอ่อนเนาะ โอ้ ถั่ว ถั่ว โอ้ บ่ละครับ ปูบอกว่าเด่น พักแล้ว เว้ย กับพักคือกัน